สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ จักตัวแล้ว จักตัวแล้ว
นี่นะล่ะ
ใส่สุมาใหม่ เท่าไหร่ก่อนนี่ห้าสิบห้า
ไป
นี่
หมื่นสองห้าร้อย
ฮะ
หมื่นสองห้าร้อย
นี่
อ่า
ใส่ลูกมัน
ขายหมูขาย
มองขายนี่
อืม
หมื่นสองห้าร้อย
อืม
ใส่ลูก
มีลูก
ซื้อมาเดียวๆนี่
อ่า
โอ้ย
ซื้อมาจอยตัวมาไป
ไม่ คันซื้อว่านั่นให้ไปถามตัวเสียงรอง
อะไร ถามยัง
บ่แล้ว ประสบความสำเร็จก็ย้อนงัวจอยนี่ตัว เสียงรองตะกี้ก็โธ่หาซื้องัวจอยๆมาเลี้ยงพี่ละ ครบเครื่องพุ่น
ว่าว่าจะไปตลาด
มันจังลูกแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
เพราะว่าลูกนึงคืออะไร
หัวลูกสองนี่แล้ว ลูกสอง นี่มันขึ้นแล้วคอยไม่ได้ทับนี่
คือบ่ทับ
ไม่ได้ทับแล้ว
ทับแม่
บอก
โอ้ย
ขึ้นแล้วนี่
เอาไปทับงัวบักอันนั้นก็ได้ด้วยล่ะมันให้ลูกงามอยู่เด้ฮะ
หัวเขาผงสิ หัวเขาผง
เออ
เออ
ขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
ลง มันเริ่ม ลงแล้วมันขึ้นเมื่อนั้นขึ้นเฮง
เอาสิไป
ฮะ
คันมึงสิขายซ้ำนี่เอาไปขึ้นเที่ยวหน้าเสื่องเลย
บ่
กูสิเอามันติดล่ะ
เป็ดหนูหัวมันผมโต พอไปขายบื้อนี่
แม่
แรงนี่ล่ะแรงขึ้นรถ มันสุก ไปขายไม่ดิน
โอ้กูคือแน่นอนไปไป ไว้เสื่องกับกูซะไป
ฮะ ฮะ
เสื่องกับกูซะแล้วการันตีกูไป
โอ้ นี่แต่ว่าก็ ขึ้นอีกนี่
มันก็ยี่สิบมือหมดแล้ว
บ่แล้วนี่ นี่นั่นเห็นว่ามันยัดยัดยัดมันเริ่มอันนี้ละ ฮะ
มันขึ้นมือไหนเดี๋ยวนี้
นี่มันขึ้นได้สองมือนี่ นี่มันหินเหลี่ยมนี่นะ
มันก็แม่นต้องเบิ่งสะดือเพราะการสะดือมันกระดกกระดกกระดึกนั่น
อ่ะ อ่ะนี่น่ะนะอันนี้ โอ้ยได้ว่าแม่น ไม่
โค้งมันได้อยู่
สีก็ให้พร้อมจ้ะ นั่นเห็นเห็นบ่มันห้อง
โอ้หามันห้องน้ำหมูเนาะ
บ่หัวแม่นบ่บ่ค่อยห้อง
มันสูงซ้ำอีน่ะกูบ่ทออีสูงบ่สูงบ่ทออีดาวกูอีดาวกูสูงกว่า
แม่ซื้อมาวันได้ขายหรือบ่
บ่แหละ
โอ้ยมันงัวคนละร้อยเนาะ
อืม ที่นั่นร้อยกู ไปยัง ว่าจะมาคุ้มมันไปเซิงอยู่เลยนี่
โอ้ยไปซื้อได้แล้วมัน นี่
คันเซิงติดการันตีว่าเออผ่านยี่สิบมื้อแล้วสิเอาให้อยู่เดี๋ยวนี้สิบกว่านั่น้
โอ นี่อันนี้
ใส่
ไงดิ
ว้ายบักง่ายกับมันก็ราคาได้กันก็เอาบ่ว่ากัน
อ่าไงเท่าไรเอา
ว้ายมันก็จะจบพูดแล้วไปถามเจ้าของเพิ่นพุ่นล่ะ
นี่
อยู่หน้าพุ่นแหล้ว แต่ว่าเขาไปเขาว่าอั่นนายฮ้อยไปเบิ่ง ไงกูนี้ของข่อยข่อยขายสองหมื่นกว่าว่าซั่นโอ้เมื่อซะไปซั่นว่ะ <laughs> เออ เอานายฮ้อยเนาะ มันก็วิชานายฮ้อย ซุมนี่เด้ซุมโอ้ เอาตัวนั้นขายแล้วบ่ตัวนั้นซื้อน้ำเพิ่นคำพานนั่น
ขายแล้วขายแต่ดุดแล้ว
ติ มัด
ไม่ได้นี่
ฮะ
สุดไม่นี่
สุดใหม่บ่นี่ โอ้ยแนวหาแต่อัน
เอาหาว่าขึ้น
หาราคาอีหลีเนาะนี่เนาะ
ว่านี่ก็
แม่ละหมื่นกว่าหมื่นแม่ละหมื่นกว่าหมื่นกว่าบ่
มันเลี้ยงง่ายเนาะ ไปเออ
นี่
แม่ลูกเลย
แม่ลูกเท่าไหร่แม่ลูกเอา
อืม
ซื้อมาเถอะเอาแขกราคาซื้อเอาดีๆแขกแม่แม่ดำนะครับกับลูกน้อยเนี่ยตัวใดเนี่ย
ใช่
นี่แม่ดำกับแม่เนี่ย
ผมซื้อมือสาม
มันยืนเฮี้ยงกันอยู่นั่น
มือสาม ผมซื้อ
สองตัวเนี่ย
อ่ะ
สองตัวนี่หมื่นสาม ลูกแม่ลูกเถก
ลูกมือ
ลูกแม่
ลูก
แขกครับมันกูถอดแต่ลูกมึงให้กูจักพัน
โอ้ บ่ได้
<coughs>
นี่ หัวถอดน้ำถอดเขาบัวเลย
งามบ่มีตัวงามบ่
มาสีสีมันเป็นสีนี่สีมันคือโอ้
โอ้ย โอ้ยเอาเอาไปเซิงแขกมื้อไหนพุ่น
เออขึ้นไปยังไง
หมื่นห้าร้อยไปติ
หมดแล้ว สองห้าร้อย
หน้ามันก็บ่แม่นว่ายังขี้ร้ายเด้คันเอาไปเลี้ยงเป็นพวกเปียกคือบ่เอาว่ะ
หมื่นสองห้าร้อย
คันเซิงติดนี่บ่ว่าแหล้ว
เอ๊ะหัวมัน
<coughs>
ลูกงามเลย ถอด เขาถอดขายเลย
กูไปเห็นเขาลงในเฟซอัน ควายน้อยงัวน้อยอัน
อืมเห็นว่ามันขึ้นมันห้อง
งัวน้อยควายน้อยเวียดนามเขาซื้อเอาแม่นไปแล้วโอ้ยห้องแอกอ้างอยู่
เวียดนามเขาจะถอดเอาแล้ว
ถอดเอาเนื้ออย่างเดียว
เนี่ยยังเดียว
แม่นี่หลายปานใดแม่นี่นี่อีนี่
แม่เนี่ย นี่แพงไว้
ใส่ สิพาไปเลี้ยง
อ่านี่
มันท้องบ่ได้นี่
เออ
โอ้ยมันเพิ่นรอโอกาสปอบมึงเอ้ย เพิ่นสิขายคู่
เออ
ตัวนั้นซื้อมาใหม่บ่ตัวนั้นตัวเซ็ตอยู่นั่น
คือมันจะโดนหู
ถอดมาบ่ตัวนี้
ถอดมา
ตัวนี้ลูกคอกบ่นั่น
เออ
นั่น
ถอดมากันนี่
แม่นบ่ว่าเป็นลูกคอกตัวของพา
โอ้ยถอดมาโอ้ย
ฮะ
มันดีกว่านี้สีดีกว่านี้
เออตัวลูกงัวคำพงนั่น
เออ
กูว่าอยู่
ไป หกพันไปเลย
ตัวใด
ลูก นี่ ขายถอดเด้
อ๋อ
ถึงแม้แต่ลูกได้ได้ได้สามสาม
ปุ้ย แม่กับลูกนั่น
เออ
ได้ยี่สิบสาม
เออ ถอดมันนี้
เอามันขยับหรือมันขึ้นเดี๋ยวนี้ช่วงนี้
ได้
ราคางัวช่วงนี้
ก็ยับขึ้นแน่แล้ว
ขยับขึ้นแน่แล้วมันบ่ แต่ว่ามันก็สิขึ้นน้ำพวกกัน ซุ่มงัวพี่งัวอ้วน
เอองัวอ้วนอะไรอย่างนี้งัวเนี่ยเริ่มจะมีขายแล้ว
เบียดเอาไปหมด
เยอะไปเบิด
มันมาทางเฮาบ่
มาสมเด็จมาตลอด
โอ้
ทุกนั้น
เวียดเนี่ย
เออ
พ่นเอาพ่นเอาเลยติ
ว่ามันคัดเอาแต่งัวเนี่ยอย่างเดียว
ราคาเด้บัดนี้
ข้าวก็ซื้อตามคนไทยซื้อนี่นะ
เท่าไรติ คือมันให้คนไทยบ่ซื้อให้
มันก็มีคนไทยนั่นเลย
มันมีลามมันอยู่แม่นบ่
เออมีลามของมันซื้อมันก็ซื้อเองเลยนั่นเนี่ยก็ซื้อเอง
มันก็เว้าไทยได้ก็มี
โอ้ยเขาก็เว้าไทยได้เนาะ เขาเขาไม่รู้
เออ
เขาข้ามมาตลอดเนาะ
ไปหาประเทศเขาบ่ว่าเด้บัดนี้แพงของเขาเติบเด้ ซั่นเขามา ถล่มไทยกันน่ะขนาดนี้เนาะ
แล้วเขา นี่ หนักได้ค่าพาดนี่
หาดัน
เออ
กินเขาพักโพดตำรวจ
เออทีนี้มันกินเขา
ปล่อยเขาเข้ามาเอา
ว่าแล้ว
ปล่อยเขามาเอาสินค้าเจ้าของก็จั่งสิดีกว่า
โอ้ยเขาก็ ค่อยได้เนาะ
เออ
ด้านเขาค่อยได้น้ำเลือด
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ครับฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยครับผมขอบคุณครับ